สวัสดีครับ วันนี้เรานำเสนอครับ สน.โชคชัยครับ ขอชื่อชื่อ อันนี้คือสน.โชคชัยนะครับ นะ ท่านตรงนี้ยืนบอก นะ นี่ครับ อันนี้โชคชัยสี่นะครับรถติดนะ ถนนสามเลน เหลือเลนกลางไว้เลนหนึ่งเลนเลนขวาไว้เลี้ยว แต่จะมีเขาท่านคอยบอกนี่น่าจะเป็นผู้คุมด่านนะ ท่านคนเนี้ย เห็น ไหม ก็จะไปยืนกำกับอยู่ข้างบน คอยดู อันนี้เส้นเส้นลาดพร้าวนะครับเส้นนี้รถจะติดอยู่แล้ว เส้นนี้รถจะติดอยู่แล้ว อาด่านตรงนี้ประจำครับใต้สะพาน ใต้สะพานเจ็ดสิบเอ็ด ข้างหน้าจะเป็นการกลับรถหนู การกลับรถ เห็น ไหม มีสเกลยืนอยู่ข้างนั้นจะเป็นสเกลอยู่ คอยบอบอกคอยดู สถานการณ์ข้างล่างว่าเป็นยังไงอ่าเรามานำเสนอครับไปเยี่ยมชมนำเสนอ นี่ รถติดนะครับ นี่ เส้นลาดพร้าวนี่รถติดอยู่แล้วครับ เส้นนี้รถติดอยู่แล้ว อ่าแล้วเราไปนำเสนอครับ นี่ อ่าท่านจะมียืนอยู่คนหนึ่งครับนี่นี่ยืนบอกท่านจะคอยบอกเห็นไหม เห็นไหม ท่านจะมียืนบอกคนหนึ่ง เห็นไหมล่ะ เห็นไหมโอ้โหหนูส่วนนู้น สวัสดีครับนี่ อย่างนี้รถติดหน่อยนะ ก็อำนวยความสะดวกหน่อยนะครับ อยู่ใต้สะพานครับหนุนหนุนใต้สะพาน ครับ เราคอยไปข้างล่างครับแวะเยี่ยมชมขออนุญาตแวะเยี่ยมชมเลยนะครับท่าน ทำเลยครับ อ่าเราก็สนับสนุนครับแล้วก็ใส่หมวกกันน็อกด้วยนะประชาสัมพันธ์นะ
ดีครับไม่เป็นไรครับ ขายไม่ได้จราจรดีครับ
อ่ากวดขันวินัยจราจรนะครับ
ใช่ครับ
เราประชาสัมพันธ์ก็ผ่านไปผ่านมาก็ใส่หมวกกันน็อกนะพี่สองใบนะ
เออดีนะผมว่าดีนะเพราะว่าคนซ้อนอันตรายเนี่ย
อ่าผมก็ประชาสัมพันธ์ให้นะ อันตรายนะครับใส่สองใบนะ ป้าย
ถ้าผมไม่ได้ซีเรียสนะตรวจสอบได้
อ่าครับอ่าป่ะประชันไม่มีรายการตรวจสอบได้อยู่แล้ว
เนี่ยเนี่ย หน่วยหน่วยขอป้ายหน่วยหน่วยขอมือสุดขอขอมือสุดขอป้ายหน่อยแล้ว
นี่เห็นป่ะ ท่านคือผู้คุมด่านอยู่แล้วนี่ท่านเป็นผู้คุมด่าน
ใช่ครับใช่
เจอประจำเจอประจำ
ตัวสบายอยู่มาแล้วไม่ได้ซีเรียส เจอกันบ่อยอะไรเนาะ
เจอกันบ่อยพี่เจอกันบ่อยแล้วก็ สนับสนุนเจ้าหน้าที่ไปนะ
เสียงหน่อยเสียงหน่อยเสียงเสียง
การคอยดูข้างบนไงดูเหตุการณ์ดูว่ารถติดติด
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ถ้าอันตรายก็ปล่อยไป
เราก็ ดูการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ไปนะครับ
ชัดเจนไม่ได้แล้ว
ชัดเจนเลยพี่โอเคเดี๋ยวผมเราค่อยไปดูข้างล่างนะ
ระบายได้ ได้ได้ไม่ได้ได้ได้แต่ดูนะก็ดูให้ดู
ดูข้างล่างหน่อยนะพี่ ได้
ทำงานแล้วผมไม่ได้ซีเรียสหรอก
ได้ได้โอเคครับได้เอนั่นขั้นนี้เป็นผู้คุมด่านนี่
สวัสดีครับ
นั่นเลยนี่ พูดดีคุยดีครับเจอกี่รอบก็
อ้าวขออนุญาตนะครับซ้อมไหมน้องซ้อมไหมน้อง
เราก็ระบายรถดูดูว่ารถติดไม่ติดเราก็ระบายหน่อยแล้วกันนะ
ครับ
แล้วเราก็แวะเข้าไปดูข้างล่างนะ จราจรสนโชคชัย
โชคชัยโชคชัย
โชคชัย ตรงนี้ตั้งจิตทุกวันนะพี่
ตอนตามแผนทุกวัน
ตามแผงใช่ไหม
ก็กดขันวินัยจราจรอ่ะบางทีก็เส้นเลี่ยงก็มี
อ่า
บางทีก็ตามถ้ารถติดมากๆก็ต้องยอม
ใช่ ก็ดูดูเวลารถติดด้วยก็รถติดก็ขั้นกันก็ไม่จ้างใช่ไหม
ใช่ครับ บางทีตั้งนี่เดี๋ยวก็ต้องยกเลิก
ครับอันนี้ ออกไปสั่งอย่างเดียวเลยพี่
ผมไม่สั่งอย่างเดียว
ออกไปสั่งเดียวนะ
ใช่ครับ
ไม่มีปรับข้างหน้านะ
ไม่มีปรับไม่มีไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีนโยบายครับไม่มี
ไม่มีนโยบายนะ
เราเรามีไปสั่งสามารถสแกนได้สแกนจ่ายได้
อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เห็นด้วยนะครับก็ออกไปสั่งแล้วไปเลยอันนี้เห็นด้วย เอาไปผมเห็นด้วยนะ ถ้าใครสะดวกก็สแกนจ่ายก็สแกนจ่ายได้เลย
แต่บางทีเราก็ดูว่าซับซับหรือว่านอนทีบางทีมารถได้มาแต่งเราผิดหรือเปล่าประมาณนี้ก็ไม่มีอะไร
อ่าได้ได้ได้
แต่ว่าเขาจะเลี่ยงเนี่ย
ได้
เนี่ย
ครับขอขอย้ายไปตรงล่างหน่อยนะครับครับ
ได้ครับโอเคครับ
นี่ผู้คุมด่านนะคุยดีนี่เห็นป่ะท่านนี้ท่านนี้คุยดีนี่ เห็นป่ะคุยดี ถ้าตำรวจไม่มีอคติเขาจะคุยดีคุยให้เราสอบถามตรวจสอบ นำเสนอ เพราะเราเจอประจำอยู่แล้ว เจอท่านประจำอยู่แล้ว เราก็นำเสนอไปแล้วครับอ๋อยากลงข้างล่างนะ ท่านเป็นผู้ควบคุมด่านท่านจะดูอยู่ข้างบน เส้นลาดพร้าวแล้วครับประชาสัมพันธ์ก็ผ่านไปผ่านมาก็ สวมหมวกกันน็อกนะครับสองใบนะ จุดนี้สองใบ ป่ะ ตำรวจดีครับตำรวจดีๆเขาไม่อคติกับเราหรอกครับเขาให้เรา นำเสนออยู่แล้วครับ แต่เส้นนี้รถไม่ติดหน่อยครับเส้นลาดพร้าวมันรถติดอยู่แล้วเส้นนี้แต่ท่านก็บอกว่าถ้า รถติดมากก็ไม่ตั้ง ดูสถานการณ์ เพราะเราเจอประจำอยู่แล้วครับเจอท่านประจำอยู่แล้วเส้นนี้เราก็ผ่านมาผ่านมาก็มาเจออยู่แล้ว เราก็มานำเสนอแล้วครับ อาอยู่เราก็นำเสนออยู่ห่างครับอันนี้เส้นลาดพร้าวนี่ เลี้ยวมาก็เลียบด่วนแล้วเลี้ยวมาเลียบด่วนเลยนะอ่านเอาลง คือเลียบด่วนเลย ตรงนี้จะไปเลียบด่วนเจ็ดเอ็ดมุ่งหน้ารามอินทรา เนี่ยเลี้ยวนี่ไปแล้วเป็นมุ่งหน้ารามอินทรา ตรงนี้จะเป็นเส้นลาดพร้าวแต่รถรถติดแล้วนะ เนี่ยเขาเริ่มติดแล้วนะ ตรงนี้จะเจอด่านเลยปุ๊บนี่ตรงนี้จะมีทั้งหมดสามเลน หนึ่งสองสามเลนที่สามครับ วางกลวยหรือไม่เลนเดียวครับ นะครับ อ่าแล้วก็นำเสนอครับ กลวยบ้าง ก็ดูครับจะอำนวยความสะดวกโบกค่าไหนติดมากแล้วก็ ไม่ไม่เรียกครับ ตรงนี้จะเป็นเลนโบกครับเป็นเลนโบก จราจรครับจราจรสน.โชคชัย กล้องมีนะกล้องมีทีวีมีมี ชื่อผู้คุมด่านนี่ครับตรงครับพี่ชัยอันนี้ตรงนะ ชื่อคันนี้ตรงตรง ที่ยืนอยู่ข้างบนนะครับที่ยืนอยู่ข้างบน เนี่ยอันนี้คือ จราจรครับเนี่ยป่ะ หนึ่งสองสามสามเลน ถ้าใครตรงนี้ต้องไปเลนกลางครับเลนกลางอ่ะเลนเลนเลนขวามือเลนขวามือคือการกลับรถ นี่เราก็ดูครับ เรามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ครับอ่า เรามาให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ไปนะครับ ถูกผิดก็ว่ากันไปนะครับเราไม่สนับสนุนคนทำผิดนะ เราค่อยมานำเสนอนะนำเสนอไป เราก็นำเสนอ ประชาสัมพันธ์ผ่านไปผ่านมาก็ ใส่หมวกกันน็อกให้พร้อมนะครับ ตรงนี้กั้งกั้งเก็บทุกวันนะเก็บทุกวัน ถ้ารถติดมากท่านบอกจะมาตั้งอันนี้ไม่ตั้ง ส่วนมากที่จะโดนนะหมวกกันน็อกเยอะครับหมวกกันน็อกป้าย หมวกกันน็อกป้ายเราก็มานำเสนอ อ่าสนับสนุนครับ เนี่ยครับ เห็นไหม อันนู้นมุ่งหน้าไปทางลาดพร้าวรัชดาแล้วครับฝั่งซ้ายมือ ฝั่งนี้มุ่งหน้าไป บางกะปิฝั่งนี้มุ่งหน้าไปบางกะปิฝั่งนี้มุ่งหน้าไปบางกะปิ เส้นนี้มุ่งหน้าไปบางกะปิ อันนี้เป็นบางกะปิ ตรงนี้มันจะอยู่ใกล้เลียบด่วนพอดีเลยเลียบด่วนอ่านรงค์เจ็ดเอ็ด ตรงนี้จะประจำครับ จุดนี้จะจับยืนจับเก็บทุกวันเก็บทุกวันนะ เป็นแผนนะครับแผน โชคชัยครับโชคชัยผ่านไปผ่านมาก็ ใส่หมวกกันน็อกมาให้เรียบร้อยแล้วครับป้ายเปิดติดที่เรียบร้อยแล้วครับ เราก็ มันสนับสนุนคนความผิดครับเราก็มานำเสนอนะ ออกไปสั่งครับออกไปสั่งคือใบ ใบอิเล็กทรอนิกส์ครับ เราก็ดูกันเลย ดูการปฏิบัติหน้าที่ครับตอนนี้เราผมอยู่บนฟุตบาทนะครับ ไม่ได้ไปกีดขวางนะครับ เราก็ ดูไปนะครับ ส่วนมากหมวกกันน็อกเยอะครับหมวกกันน็อกหมวกกันน็อก ผมมากก็เจอหมวกกันน็อกเยอะครับ อ๋อก็ดูการปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับสน.โชคชัย เส้นลาดพร้าว ออกไปสั่งครับไปสั่งอิเล็กทรอนิกส์ ถ้าพร้อมก็จ่ายได้เลยครับ ถ้าไม่พร้อมก็ภายในเจ็ดวันสภ.สน.ไหนก็ได้นะครับ มันเป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ แต่ไม่ทราบว่าจะมีใบแจ้งสิทธิ์ไหมผมว่าเขาต้องมีใบแจ้งสิทธิ์มีด้วยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเราก็ดูใบออกใบนะครับ ไม่มีปรับครับไม่มีปรับไม่มีปรับนะตรงนี้ไม่มีปรับไม่มีปรับในป้อมไม่มีปรับ ที่เห็นตรงนี้ไม่มีปรับนะ ไม่มีปรับนะออกไปสั่งครับออกไปสั่ง ออกไปสั่ง โชคชัยครับโชคชัยการสะพานผ่านไปผ่านมาก็ใส่หมวกกันน็อก ประชาสัมพันธ์นะครับหมวกกันน็อก หมวกกันน็อกนะครับหมวกกันน็อกป้ายทะเบียน เน้นหมวกกันน็อกเลยครับอย่างน้อยต้องสองใบนะ ใบเดียวไม่ผ่านนะครับใบเดียวไม่ผ่านใบเดียวไม่ผ่านสองใบนะครับต้องสองใบ อย่างน้อยต้องสองใบนะครับถ้าใบเดียวเรียบร้อยครับ การสำคัญเลยครับหมวกกันน็อกสองใบนะ ตรงนี้จะติดหน่อยครับเพราะ จะบีบเหลือแค่สองเลน สวัสดีพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีพี่ด้วยนะครับพอดีไม่ได้อ่านไปนะครับ ครับ เราก็ดูการปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับ ผู้คุมด่านจะอยู่ข้างบนนู่นขั้นจะอยู่ข้างบนนะครับคอยดูสถานการณ์ ว่ารถติดไหม แต่เส้นนี้รถเป็นเยอะอยู่แล้วครับรถติดอยู่แล้วครับ เนี่ยมันก็เริ่มติดแล้วนะครับเนี่ย รถเป็นแยก ไป ผมว่าหมวกกันน็อกเยอะครับหมวกกันน็อกเยอะเราก็ไม่สนับสนุนคนผิดอยู่ครับออกไปสั่งไปก็ ปรับเลยก็ได้ครับ พร้อมสะดวกจะปรับเลยหรือไม่ปรับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ถ้าสะดวกก็ปรับเลยครับ สแกนบาร์โค้ด ถ้าไม่สะดวกก็ภายในเจ็ดวันครับสภ.และสน.ไหนก็ได้นะครับ ดูการปฏิบัติหน้าที่ไปนะครับ อันนี้เป็นใบปัดอิเล็กทรอนิกส์ใช่ปะเป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับเครื่องเครื่องสีฟ้านี่เป็นอิเล็กทรอนิกส์ เป็นอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนมากส่วนมากจะใช้เป็นอิเล็กทรอนิกส์หมดเลยไม่มีใบสั่งเขียนมือนะไม่มีใบสั่งเขียนมือย้ำเลยครับ ตรงนี้ไม่มีใบสั่งฝีมือนะไม่ไม่เห็นนะ อันนี้เป็นอิเล็กทรอนิกส์เลย ใช้เครื่องเลยครับตรงนี้ใช้เครื่องเลย ใช้เครื่องเลยครับ อ่าเอาก็ประชาสัมพันธ์นะครับเราไม่สนับสนุนครับ ผิดก็คือผิดนะครับเราก็มานำเสนอให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้ารถติดเราก็ระบายหน่อยนะครับรถติดเราก็ระบายหน่อยเพราะข้างหลังเราติดเยอะแล้ว ข้างหลังนู่นเริ่มติดเยอะแล้วโดด พอเส้นนี้มัน ถนนมันแคบครับถนนมันแคบแล้วรถใช้เยอะเส้นลาดพร้าวเนี่ย อ่าเราก็นำเสนอนะครับ จราจรสน.โชคชัยครับ เป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นสุสานโอ้ยเอาออกไปเยอะเนี่ย เมื่อก่อนผมมาแรกๆนะนี่ไอเมนะตรงเนี้ยเนี่ย ไอสุสานเนี่ยตรงเนี้ยรถใครก็ไม่รู้ครับเนี่ย มันจอดจอดเต็มยาวไปนู่นเลยนะ ตอนนี้ออกหมดแล้วเห็นปะ ออกไปหมดแล้วนะเมื่อก่อนที่ผมขายแรกๆนะเต็มเลยตรงเนี้ย แต่นี้ออกไปหมดแล้วออกไปเหลือไม่กี่คันเอง เราไปดูแล้วครับ ส่วนมากหมวกกันน็อกครับหมวกกันน็อก เราก็นำเสนอไปครับ ก็เดิน ตรงนี้จะเป็นป้อมนะครับเป็นป้อม นี้จะเป็นป้อม ป้อมนี้ผ่านไปผ่านมาประชาชนเห็นแล้วครับ ป้อมใต้ทางด่วน เจ้าหน้าที่ส่วนมากจะอยู่นี่หมด รถเจ้าหน้าที่จะจอดอยู่นี่หมด ออกไปเยอะครับเมื่อก่อนนี้เต็มเลยครับเดี๋ยวเราก็ดูแวดล้อมตรงนี้แป๊บนึงนะครับ ก่อนนี้เต็มไปหมดแล้วนะเนี่ย ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถเจ้าหน้าที่ แล้วตรงนี้จะเป็นป้อม ก่อนจอดตรงนี้ล็อกล้อตรงนี้เต็มเลยนะเดี๋ยวนี้ออกไปหมดแล้วออกไปเยอะเลยโล่งเลย ตรงนี้จะโล่งแล้วไอ้ป่ะโล่ง เนี่ย เนี่ยเมื่อก่อน มาถึงก็ล็อกล็อกล็อกมาก่อนนะอันนี้ไม่มีแล้วออกไปแล้วจะเป็นรถเจ้าหน้าที่อย่างเดียวละ อันนี้รถของใครครับ ทะเบียน หนึ่งนขหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ด อันนี้ปีหกหกแล้วนี่ สิบเก้ากันยานี่ยังไม่ นี่สิบเก้ากันยาแล้วเนี่ย ขาดแล้วนะเนี่ย ป้ายกลมเนี่ย นี่ปีหกเจ็ดนะ คันนี้เคยลงไปรอบแล้วเนี่ย ยังไม่มาแปะกันเนี่ย ไม่มีนะป้ายกลม โชคชัยด้วย นี่ สน.โชคชัย คืออะไรครับ รถสน.โชคชัยเป็นรถตู้นะ ไม่ใช่รถกาโร่แล้วครับ อ่ะดูดีๆครับนี่นี่นี่ นี่ แต่ป้ายวงกลมปี
เออป๋า
หกหกครับ หกหกนะครับนี่ ก็สิบหกกันยาหกหก ไม่มีเนี่ย ไม่ไม่มีนะครับนี่ ฝั่งนี้ก็ไม่มีนะ จะมาจอดในพื้นที่ป้อม โชคชัยสี่พื้นที่สองสน.โชคชัยสี่ แต่ขั้นนู่นไปยืนจับ อยู่ข้างหน้านู่น แต่รถป้ายวงกลมไม่มีครับ ตอนนี้ไม่มีป้ายวงกลมนะ เห็นไหมล่ะนี่นี่คันนี้นะนี่ นี่คันนี้ เห็นไหม อ่าแคปไว้นะครับแคปไว้นะ อ่าเราก็แคปอีกรอบนึงขออีกรอบนึงนะแคปไว้นะ เอ ไม่ใช่กาโร่แล้วครับ แคปไปนะครับ อ่าแล้วครับมีป้ายกลมนะป้ายกลมเนี่ยแคปไว้ด้วยนะ สามารถโกหกเนี่ยแคปไว้ ไม่มีครับข้างล่างไม่มีนะมองไว้ไม่มีนะ ไม่มีนะเนี่ย แต่เป็นของสน.โชคชัยนะนี่ป้ายเขียนว่าโชคชัยนี่ นี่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 โชคชัย นี่ คันนี้ผมลงมารอบแล้วนะ ประมาณสามสี่เดือนที่แล้วอ่ะคันนี้ คันนี้คันนี้ ก็ยังเหมือนเดิมนะ ก็ยังเหมือนเดิมนะ โน่นจ่ายไปยิงขวดขัดวินัยจราจร โน่นจ่ายบ้านท่านรถป้ายวงกลมไม่เอามาติดกัน ตามเล็บตามผ้าเลยนะครับ เราก็นำเสนอไปนะครับ ออกเป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับอิเล็กทรอนิกส์ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์ ใครพร้อมก็สแกนจ่ายได้เลยนะครับใครพร้อมก็สแกนจ่ายได้เลย เราก็มาให้กำลังใจท่านที่ครับนำเสนอครับ เทียบตรวจค่ายทางด่วนของสน.โชคชัยนะครับจราจรสน.โชคชัย ทางนี้จะเป็นของจราจรสน.โชคชัยนะ น่าจะวสิบสี่แล้วครับเก็บแล้วครับเพราะรถมันติดครับ ตั้งนานไม่ได้ครับ เป็นใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ใบสั่งอิเล็กทรอนิกส์นะ เราก็ดูอำนวยความสะดวกไปครับน่าจะเลิกวอสิบสี่แล้วนะเพราะรถมันติด ส่วนมากจะเป็นหมวกกันน็อกครับเดี๋ยวเราก็จะไปแล้วครับเพราะรอจะตีแล้วครับ เราก็ไปครับเพราะมอตีแล้วครับเราก็ เดินทางต่อครับทำหน้าที่ไป เดี๋ยวจะฝากท่านหน่อยเรื่องป้ายของตัวมันครับท่านเอามาแปะด้วยหน่อยนะ เออ วอจะตีแล้วครับวอจะตีแล้ว เนี่ยครับ ตอนนี้ครับไปแล้วครับท่าน ฝากหน่อยดิ
ว่า
รถตู้อ่ะ
อะไรนะครับ
รถตู้อ่ะเอาป้ายตัวไปแปะหน่อยดิมันปีหกหก
อ๋อเป็นฝ่ายปอผมไม่รู้นะ
รอใครอ่ะ
ฝ่ายจะรอฝ่ายปอครับ
เพราะมันมันดูไม่สวยงามมามันอยู่หน้านะเอาฝากหน่อยนะพี่
ได้ได้ผมจะเตือนให้ ได้ครับ
ครับ
โอเคครับ
อ่าเราก็ฝากท่านเลยนะสวัสดีครับไปไปแล้วครับพี่อ่า
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บอกน่าจะเป็นของสายปอสายปอนะ น่าจะเป็นของสายปอ รถตู้อะครับฝากท่านไปแล้วนะ อ่าเราก็เอาพอประมาณนะครับ งั้นเราขอจบไปแค่นี้นะครับเส้นโชค ลาดพร้าวนำเสนอครับเส้นลาดพร้าวแล้วครับนั้นของเราสวัสดีนะครับไปแล้วนะครับพอไปหมดแล้วครับมสี่แล้วครับ สวัสดีครับ